สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกับครูอ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนการแต่งประโยคกันค่ะ เชื่อว่านักเรียนคงรู้จักประโยคสองส่วนกันแล้ว ประโยคสองส่วนประกอบด้วยประธานและกริยา เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของประโยคสองส่วนกันนะคะ ประโยคแรก ยายยิ้ม ยายเป็นประธาน ส่วนยิ้มเป็นกริยาค่ะ ประโยคต่อมา น้องร้องไห้ น้องเป็นประธาน ส่วนร้องไห้เป็นกริยา พี่หัวเราะ พี่เป็นประธาน ส่วนหัวเราะเป็นกริยาค่ะ นักเรียนลองสังเกตดีๆนะคะ ตัวหนังสือที่เป็นสีแดงจะเป็นประธานของประโยค ส่วนสีน้ำเงินจะเป็นกริยานั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาเรียนรู้ประโยค3ส่วนกันบ้างนะคะ ในส่วนของประโยค3ส่วนจะประกอบไปด้วย ประธาน กริยา และกรรม คำคำนี้อ่านว่ากรรมนะคะ กรรมคืออะไร มีผลอย่างไรในประโยค เรามารู้จักความหมายของคำว่ากรรมกันค่ะ กรรมทำหน้าที่เป็นผู้ถูกกระทำในประโยค เป็นได้ทั้งคน สัตว์ หรือสิ่งของ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ประโยคแรก น้อง ดื่มนม น้องเป็นประธาน ดื่มเป็นกริยา และนมเป็นกรรมของประโยคค่ะ ประโยคต่อมา พี่ขี่ช้าง พี่เป็นประธาน ขี่เป็นกริยา และช้างเป็นกรรมค่ะ แมวกินปลา แมวเป็นประธาน กินเป็นกริยา และปลาเป็นกรรมค่ะ พ่อไปป่า พ่อเป็นประธาน ไปเป็นกริยา และป่าเป็นกรรมของประโยคค่ะ ทีนี้เรามาเล่นเกมกันบ้างนะคะ จากภาพที่กำหนดให้ สามารถแต่งเป็นประโยคที่ถูกต้องได้ยังไงดีนะ ภาพแรก เราจะแต่งเป็นประโยคได้ยังไงดีคะ ระหว่างเขากินข้าว กับเขาดื่มน้ำ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้ต้องตอบว่า เขากินข้าวนะคะ มาดูภาพต่อมาค่ะ นักเรียนคิดว่าจากภาพจะแต่งเป็นประโยคได้อย่างไรดีคะ ระหว่างพ่อถือถังกับพ่อรดน้ำต้นไม้ ลองคิดดูสิคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้เราต้องแต่งประโยคว่า พ่อถือถังนะคะ จึงจะสอดคล้องกับภาพ ใครที่แต่งประโยคได้ถูกต้อง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการแต่งประโยค 3 ส่วนจากคำที่กำหนดให้นะคะ คำแรก คำว่า โต๊ะ แต่งประโยคได้ว่า พ่อซื้อโต๊ะ คำว่า พัดลม แต่งประโยคได้ว่า แม่เปิดพัดลม คำว่า กระต่าย แต่งประโยคได้ว่า ฉันรักกระต่าย คำว่า กระจก แต่งประโยคได้ว่า พี่ส่องกระจก นักเรียนลองดูดีๆนะคะ กระจกเป็นสิ่งของ อย่าเผลอไปแต่งว่าพี่กินกระจกนะคะ สำหรับสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านไปในวันนี้ ได้แก่การทบทวนประโยคสองส่วน ซึ่งประกอบด้วยประธานและกริยา และการเรียนรู้เรื่องประโยคสามส่วน ซึ่งประกอบด้วย ประธาน กริยา และกรรมค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีการบ้านมาให้นักเรียนฝึกแต่งประโยค โดยแบ่งออกเป็นการแต่งประโยคจากภาพที่กำหนดให้ และการแต่งประโยคจากคำที่กำหนดให้นะคะ ทั้งหมดมี 10 ข้อด้วยกัน เป็นภาพ 5 ข้อ และเป็นคำ 5 ข้อนะคะ ซึ่งครูอ้อมเชื่อว่านักเรียนต้องทำได้อย่างแน่นอนค่ะ ง่ายๆเท่านั้นเองนะคะ ฝึกฝนบ่อยๆ แล้วเด็กๆจะเก่งขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ